ญาณทัศนวิสุทธิคือวิสุทธิที่เจ็ดนะครับผัดสุดท้าย ความบริสุทธิ์แห่งความรู้และความเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ เรามาดูนะครับว่า ญาณทัศนวิสุทธิคือญาณทัศนะบวกวิสุทธิ วิสุทธิคือความบริสุทธิ์นะครับทัศนะความเห็นในพระนิพพานนะตรงนี้จะต่างต่างกันว่าอารมณ์ก็คือพระนิพพาน ส่วนญาณนะก็คือความรู้ในอริยสัจสี่ก็คือรอบสามอาการสิบสอง เรามาดูว่าในเบื้องต้นชำระใจให้พ้นจากมลทินก็คือโมหะ นะครับยังมีวจนัตถะว่าจตุสัจจังชานาชานาตีติญาณังนะครับ ในการรู้อริยสัจสี่ได้ฉะนั้นเรียกว่าญาณะ ท่านกำลังอธิบายตัวญาณะตรงนี้นะครับว่าในรอบสามอาการสิบสองก็คือหนึ่งรู้ปริยัติก็คือสัจจญาณ คำว่าสัจจญาณก็คือรู้ว่านี่ทุกข์นี่สมุทัยนี่ นิโรธนี่มรรคนะครับในส่วนทุกขสัจตรงนี้สภาวะหนึ่งร้อยหกสิบคืออะไรครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ จิตได้จิตได้เท่าไหร่ จิตได้แปดสิบเอ็ดนะครับเจตสิกได้ ห้าสิบเอ็ดรวมเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย บวกกับรูปยี่สิบแปดรวมเป็นหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ อ่าตรงนี้เป็นเรื่องของตัว สภาวะหนึ่งร้อยหกสิบที่เป็น สภาวะนะครับนี่ทุกข์อันนั้นอย่างที่บอกว่าการรู้ว่านี่ทุกข์อย่างที่ผมบอกว่าถ้าสัจจญาณของเนยบุคคล จะต้องแยกในส่วนของนี่ทุกข์ก็คือรูปนามที่สภาวะหนึ่งร้อยหกสิบ เราต้องไปนี่ทุกข์ที่ อารมณิกะภาวนาคือตัวจิตเพื่อให้เข้าถึงสัจจญาณก่อนและพอตัวจิตถึงสัจจญาณสัจจญาณของจิตนั่นแหละถึงจะไปกำหนดสภาวะหนึ่งร้อยหกสิบจึงเป็นความสมบูรณ์ของสัจจญาณคือรู้ปริยัตินะครับ อันนี้เราเราทวนกันมาหลายครั้งและในเรื่องของหนี้ทุกข์นะครับหนี้สมุทัยหนี้นิโรธหนี้มรรคส่วนในเรื่องของ กิจญาณตรงนี้ก็คือรู้ในเรื่องของการปฏิบัติก็คือทุกข์ควร รู้รอบนะครับสมุทัยควรละนิโรธทำให้แจ้งและมรรคควรทำให้เจริญ ส่วนปฏิเวทตรงนี้คือกัตตญาณเราวงเล็บไปก็ได้นะครับอันนี้สัจจญาณ กิจญาณและ กัตตญาณกัตตะนะกัตตญาณนะครับสามรอบ รอบสามอาการสิบสอง ส่วนอันที่สองนะฮะวจนัตถะที่สองก็คือปัจจักขโตปัสสติติ ทัสสนังเรามาดูว่า เห็นพระนิพพานเป็นประจักษ์ฉะนั้นจึงเรียกว่าทัศนะ นะครับเพราะว่าคำว่าทัศนะตรงนี้คือต้องมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นะครับการแจ้งพระนิพพานเกิดตามไตรลักษณ์ว่ากำหนดลักษณะอาการอะไรมานะครับถ้ากำหนดอย่างที่บอกว่าผู้มีสัทธินทรีย์แก่กล้าจะเห็นลักษณะของอนิจจังอันนี้เรารู้เพิ่มไปนะครับพอเห็นอนิจจังเมื่อสำเร็จมรรคพระนิพพานนั้นเรียกนิพพานนั้นว่าอนิมิตตนิพพาน นะฮะนี่คือบุคคลที่ยิ่งไปด้วยศรัทธานะครับแล้วก็เห็นอนิจจลักษณะ ส่วนบุคคลที่มีสมาธินทรีย์นะครับแก่กล้าจะเห็น ทุกขังก็คือทุกขลักษณะเมื่อสำเร็จมรรคจะเห็นพระนิพพานเรียกพระนิพพานนั้นว่าอัปปนิหิตนิพพาน ส่วนผู้มีปัญญินทรีย์แก่กล้านะครับก็คือเห็นลักษณะคืออนัตตา นะเมื่อสำเร็จมรรคจะเห็นนิพพานเรียกนิพพานนั้นว่าศูนยตะ นิพพาน นะครับส่วนวจนัตถะที่สามก็คือกิเลสละมละโต วิสุทธิติวิสุทธินะความบริสุทธิ์จากกิเลสซึ่งเป็นมลทินฉะนั้นชื่อว่าวิสุทธินะเป็นส่วนของญาณทัศนวิสุทธิเพื่อให้เข้าใจในเรื่องของความหมายของศัพท์นะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนนี้ทั้งหมดตั้งแต่ ญาณทัศนวิสุทธิเนี่ยในวจนัตถะทั้งสามก็คือมรรคญาณ ทั้งหมดเป็นมรรคญาณเดียวนะแต่ว่าอธิบายเรื่องของศัพท์ว่าญาณะคืออะไร คำว่าญาณะคือตรงนี้เนี่ยหมายความว่าจะต้องมีปฏิเวทก็คือกัตตญาณด้วยนั่นก็คือรอบสามอาการสิบสองนะส่วนทัศนะเห็นอะไรเห็นพระนิพพาน ส่วนวิสุทธิพ้นยังไงก็คือพ้นจากกิเลสซึ่งเป็นมลทินชนะเรียกเรียกว่าวิสุทธินะครับนี่เรียกว่าญาณทัศนวิสุทธิ ส่วนมรรคตรงนี้อย่างที่บอกว่าองค์มรรคแรกคือสัมมาทิฏฐิคือปัญญา ส่วนองค์มรรคที่เหลือเจ็ดเนี่ยสมังคีกันทั้งหมดแปดในส่วนของมรรคญาณ นะครับเรามาขยายเรื่องวิสุทธิอีกนิดนึงว่า เมื่อพระโยคาวจรบุคคลกำลังปฏิบัติอยู่อย่างนี้เพราะอาศัยความแก่รอบของวิปัสสนา วิปัสสนาจิต สองถึงสาม ขณะปารภอนิจจลักษณะเป็นต้นนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นไปลำดับแห่งมโนทวาราวชนะจิตตัดกระแสภวังค์ขึ้นว่าบัดนี้อัปปนาจักสำเร็จโดยชื่อว่าบริกรรมอุปจาระอนุโลมนะก็คือปริอุนุนะครับนี่เป็นเรื่องของอนุโลมญาณนะครับอนุโลมญาณแสดงว่ามีส่วนของปริอุนุนะครับยังไม่มีโคนะเรามาดูมรรควิถี วิปัสสนาญาณใดถึงความเป็นยอดวิปัสสนาญาณนั้นเป็นไปพร้อมด้วยอนุโลมและสังขารุเปกขาญาณเบื้องปลาย ท่านเรียกว่าวุฒานะคามินีปฏิปทานะให้เราจับให้มั่นว่าเมื่อวิปัสสนาถึงยอดเมื่อไหร่นั่นคือวุฒานะคามินีปฏิปทาคือ สังขารุเปกขาญาณเบื้องปลายต่อกับ อนุโลมญาณเรียกว่ายอดของวิปัสสนานะครับ เพื่อเข้าไปสู่กระแสของมรรคนะครับ ต่อจากนั้นโคตรภูจิตนะครับหน่วงพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ แล้วทำลายเสียซึ่งปุถุชนโคตร นะครับและยังพระอริยโคตรให้เกิดขึ้นตอนที่เปลี่ยนโคตรเนี่ยเปลี่ยนตรงโคตรภูเพราะว่ารับอารมณ์เป็นนิพพานแต่ว่าตัวจิต เป็นไงครับเป็นโลกิยะอยู่เรียกว่าอโพหาริกะก็คืออยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระยังแบ่งอะไรไม่ได้นะครับ ดังนั้นในลำดับที่สี่ก็คือในลำดับของโคโคตรภูจิตเนี่ย อริยมรรคกำหนดรู้ทุกขสัจละสมุทัยกระทำนิโรธให้แจ้งนะครับอย่างลงสู่อัปปนาวิถีด้วยสัพพะอนุโลมและอนุโลมสัจญาณมาอนุโลมในเรื่องของวิปัสสนาญาณมาแล้วนะครับพออนุโลมมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็อย่างลงสู่อัปปนาวิถีด้วยสามารถแห่งการกำหนดมรรคให้เจริญ ดังนั้นก็คืออย่างที่บอกว่ากิจเนี่ยมาพร้อมกันที่มรรค นะในเรื่องของเขาอนุโลมมาก่อนนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในกิจญาณเนี่ยพร้อมกันไหม กิจญาณพร้อมกันไหมครับ ที่เราบอกไปแล้ว สัจจญาณพร้อมไหม สัจจญาณว่านี่ทุกข์ นี่สมุทัย นี่นิโรธ นี่มรรค ก็คือถ้าเป็นส่วนของสัจจญาณแห่งจิตเนี่ยเราจะค่อยๆเกิดขึ้น นะครับ แล้วเราก็จะไปเห็นว่าถ้าเห็นนามรูปก็บอกว่านี่ทุกข์ ถ้าเห็นสมุทัยก็นี่ อ่า นี่ นี่นิโรธเป็นต้น อันนี้สมุทัยเป็นต้น ส่วนกิจญาณตรงนี้นะครับ ว่ากิจญาณนั่นคือ ไม่พร้อมกัน ก็หมายความว่าที่เราบอกว่าเจริญมรรคเพื่อไปละสมุทัยก่อน เพื่อที่จะละคลายสังโยชน์เพื่อกำหนดรู้ทุกข์ เมื่อถึงมรรค เมื่อถึงภังคญาณก็จะเป็นส่วนของนิโรธนะครับ ที่ทำให้ให้แจ้งโดยไม่เป็นไปกับทุกข์กับสมุทัย ดังนั้นเมื่อจะถึงมรรคโคตรภูเนี่ยเขาจะรวบรวมเอากิจ ที่เกิดขึ้นมาก่อนนั่นคือทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละกระทำนิโรธให้แจ้ง เข้าเพื่อเข้าสู่อัปปนาวิถีด้วยสามารถแห่งการกำหนดมรรคควรเจริญ ดังนั้นเอาสามกิจที่เหลือเนี่ยมาอยู่ในมรรคเพื่อเกิดกัตตญาณ หมายความว่าทุกข์ควรกำหนดรู้รู้แล้ว สมุทัยควรละละแล้ว นิโรธทำให้แจ้งแจ้งแล้ว และมรรค เจริญแล้วที่มรรคญาณนะฮะในกัตตญาณที่เกิดขึ้น ดังนั้นโคตรภูญาณชื่อว่าเอกโตวุฒานะออกไปส่วนเดียวในการ ในการเพ่งอารมณ์นะเราดูว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็คืออย่างที่บอกว่าเอกโตก็คือออกส่วนเดียวนะครับวุฒานะออกส่วนเดียวแล้วก็เอกะนี่ก็คืออารมณ์เดียวก็คือออกไปในส่วนของ อารมณ์แต่ว่าตัวจิตยังไม่ออกส่วนมรรคชื่อว่าอุภโตวุฒานะเป็นการหลุดออกไปทั้งสองทั้งอารมณ์และจิตนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูในส่วนของ ข้อที่ห้าว่าวุฒานะคามินีเนี่ยเห็น ก็คือเห็น พิเศษโดยความไม่เที่ยงมรรคนั้นเกิดขึ้นเรียกว่าอนิมิตวิโมกข์ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่านิพพานที่เกิดขึ้นเรียกว่าอนิมิต นิพพานต่างกันนะครับว่ามรรคเรียกว่าวิโมกข์ส่วนนิพพานคืออารมณ์เรียกว่าอนิมิต นิพพาน นะครับส่วนถ้าวุฒานะคามินีเห็นพิเศษโดยความเป็นทุกข์นะครับมรรคที่เกิดขึ้นเรียกว่าอัปปนิหิตวิโมกข์อารมณ์ของมรรคเรียกว่าอะไรครับ อัปปนิหิตนิพพานนะครับส่วนวุฒานะคามินีเห็นเป็นพิเศษโดยความเป็นอนัตตามรรคที่เกิดขึ้นเรียกว่าสุญญตวิโมกข์นิพพานที่มรรคเห็นเรียกว่าสุญญตนิพพานนะครับ ข้อที่หกก็คือต่อจากมรรคญาณนั้นผลจิตจะเกิดขึ้น สองถึงสาม ขณะตามสมควรแก่มันทะและติคนมันทะกี่ขณะครับ มันทะสามขณะติกะสองขณะแล้วดับไปต่อจากนั้นจิตจะลงสู่ภวังค์ ปัจเจเวคขณะญาณทั้งหลายจะตัดกระแสภวังค์แล้วย่อมเกิดขึ้นต่อไปนะครับ เรามาดูข้อเจ็ดว่าพระอริยบุคคลผู้เป็นบัณฑิตย่อมพิจารณามรรคญาณผลญาณและนิพพาน สำหรับกิเลสที่ประหารแล้วและกิเลสที่ยังไม่ได้ประหารย่อมพิจารณาได้บ้าง หรือไม่ได้บ้างแล้วแต่ปริยัตินะครับอริยมรรค อริยมรรคแปดประการที่เนื่องมาจากการเจริญวิสุทธิหกเรียกว่าญาณทัศนวิสุทธินะเรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าในการพิจารณาในเรื่องของปัจจเวกขณะ นะก็เห็นว่าพอหลังจากมรรควิถีเกิดขึ้นแล้วนะครับพอกระแสตัดตัดกระแสภวังค์ไปแล้วขึ้นวิถีของปัจจเวกขณะ นะก็คือพิจารณามรรคที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก่อนหลังจากนั้นพิจารณาผลด้วยความเป็นบุคคลนะฮะแล้วก็พิจารณาพระนิพพานตรงนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับเพราะว่าเรียงตามลำดับของ มรรคผลนิพพานนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพอพิจารณามรรคแล้วก็จะพิจารณานิพพานต่อ แล้วพิจารณาด้วยความเป็นบุคคลนะหลังจากนั้นพิจารณากิเลสที่ละและกิเลสที่เหลือ เราจะเห็นว่ากิเลสที่ละกิเลสที่เหลือเนี่ย เกิดกับพระอริยะที่ได้ศึกษาปริยัติมาดี จะรู้ว่ากิเลสอะไรที่ละไปแล้วแล้วก็กิเลสที่เหลืออยู่ในส่วนของปริยัติที่ท่านทรงจำมานะครับส่วนในเรื่องของพระอริยบุคคลที่ไม่ได้ศึกษาปริยัติข้อหนึ่งข้อสองข้อสามต้องเกิด แต่กิเลสที่ละกิเลสที่เหลือเนี่ยท่านสามารถจะปัจจเวกขณะ หลังจากนั้นอีกนะครับว่า ขณะที่กิเลสที่ละไปแล้วท่านจะเห็นว่าสักกายทิฏฐิของท่านไม่มี วิจิกิจฉาของท่านไม่มีซึ่งท่านจะปัจจเวกขณะที่หลังก็รู้ได้ ส่วนกิเลสที่เหลือเวลาที่มันเกิดขึ้น ท่านก็ปัจจเวกขณะว่าโทสะท่านยังมี โลภะท่านยังมีที่ไม่ได้นำลงไปสู่อบายคือขณะเกิดขึ้นนะทำให้ท่านปัจจเวกเห็นว่ากิเลสท่านยังมีเหลือ แต่ท่านจะเห็นกิเลสที่ละไปโดยที่ท่านยังไม่ได้เห็นในขณะปัจจเวกที่ต่อจากมรรควิถีเพราะว่าปัจจเวกขณะเนี่ยเกิดได้ทีหลังก็ยังเกิดได้อยู่นะเหมือนปัจจเวกขณะของฌานนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ วิสุทธิวิสุทธิที่ที่เจ็ดนะครับทั้งหมดก็เป็นความสมบูรณ์ของวิสุทธิเจ็ด